ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมบอกท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล จริงอยู่ครับ เรายินดีและส่งเสริมในสิ่งที่เป็นอำนาจประชาชน เราเห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่พรรคก้าวไกล เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เราเป็นพรรคอันดับสอง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเรายินดีเข้าไปจับมือร่วมจัดตั้งรัฐบาล ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆฮะ ถ้าไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยผมบอกท่านประธานเลยก็ได้ว่า พรรคเพื่อไทยไม่มีทางจับมือกับพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาล เรารอครับเราเป็นพรรคอันดับสองเราสามารถที่จะแย่งชิงจัดตั้งรัฐบาลได้ถ้ากลไก การเมืองและรัฐธรรมนูญมันเป็นปกติ แต่ด้วยสภาพบังคับของรัฐธรรมนูญอย่างนี้นะครับเราไม่ร่วมมือกันไม่ได้ แต่เราก็คิดผิดครับ เราคิดผิดว่ายิ่งเราจับมือกันยิ่งจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ ไทยรักไทยพลังประชาชน เราเอาหัวชนฝามาเราเจ็บครับ เราเกิดก่อนเรามีประสบการณ์ครับ แล้วเราจะเอาหัวไปชนฝาทำให้ประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเสียหายไป